สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาที่สวนไผ่ฝันใจควนขนุนนะครับ อีกครั้งหนึ่ง มาเจอนะครับ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารคือน้ำพริกพรก ท่านก็เคยได้ยินชื่อน้ำพริกพรกนี้ดังมานานในจังหวัดพัทลุง แต่ท่านเป็นผู้ทำเองนะครับ ท่านเข้าไปนิดหนึ่งเห็นหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำชื่อหน่อย
กับผม อำนวยทองทงนะครับเจ้าของน้ำพริกกะลาหรือน้ำชุบพลกนะครับของจังหวัดพัทลุง
ครับ
ขายอยู่ที่ตลาดสวนไผ่ขวัญใจ10 กว่าปีแล้วนะครับ อยู่ที่นี่ผม ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ประชาสัมพันธ์ตลาดด้วยนะครับมี แล้วก็ขายของด้วยนะครับ ที่นี่มาตั้งแต่10 กว่าปีแล้ว10 กว่าปีแล้วนะครับ
ครับ
น้ำพริกกะลาหรือน้ำชุบพลกเป็นน้ำพริกที่ มีคุณค่าทางอาหารนะครับ มีคุณค่าใบตะมัง
อืม
ใบตะมังนะครับ เป็น ใบไม้นะครับ แต่รสเหมือนกับแมงดาทุ่นแมงดาทุ่นก็เรียกแมงดาทุ่นนะครับ
ไม่ทำมั่ง
ใบตะมังนะครับ รสชาติตะมังกับรสชาติธรรมดามีอยู่สองอย่างนะครับ ผมขายอยู่ที่นี่นะครับพี่น้องอยากจะมาแวะ ชิมช็อปนะครับ หรือแวะซื้อแวะอุดหนุนนะครับ ก็เชิญได้นะครับ ที่ตลาดสวนไผ่ขวัญใจนะครับอย่างนี้นะครับ ผม ลุงนวยนะครับคอยบริการทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ
นอกจากน้ำพริกพรกแล้วก็
นอกจากน้ำพริกก็
ยังมีอื่นๆ
มีผักเหลียงนะครับ กล้วยน้ำว้าผักเหลียงนะครับผักต่างๆนะครับ มีไอ้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันตามสบายนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะกล้วยน้ำว้ากับผักเหลียงนะครับ เป็นอาหารประจำนะครับคู่กับน้ำพริกกะลาหรือน้ำชุบพลกของผมนะครับ
ครับ
เป็นของฝากจากพัทลุงนะครับ ของฝากจากเมืองลุง
น้ำพริกพรกนี่เราเก็บไว้ได้นานแค่ไหนครับ
เก็บได้2 สัปดาห์นะครับเก็บไว้ได้ 2 สัปดาห์
2 สัปดาห์ ถ้าเราใส่ตู้เย็นอะไรไว้ก็ยังยาวกว่า
ใส่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนนะครับถ้าอยู่ในตู้กับข้าว2
ครับผม
สัปดาห์เหมาะสำหรับการพักผ่อนนะครับ มาแวะ สำหรับ มาดูงานศึกษาดูงานอะไรเนี่ยนะครับนะ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเก็บได้2 สัปดาห์นะครับ
ครับ
หรือมาประชุมอะไรต่างๆนะครับ
มันมีรสเผ็ดจัดไหม
มีไม่เผ็ดนะครับ เด็กก็กินได้นะครับ ผู้ใหญ่กินดี
ใช่
เด็กกินได้นะครับ ขนาดเด็กอนุบาลก็กินได้นะครับนะ
เราใส่พริกน้อยๆใช่ไหม
ใช่ใส่น้ำพริกนั้นใส่พริกน้อยูๆ
ครับ ผ้ใหญ่กินได้เด็กกินดี
ผู้ใหญ่กินได้ เด็กกินได้นะครับนะเป็นสูตร
ใช่ครับขอบคุณครับ
เป็นสูตรที่ สากลนะครับสากลผมขายอยู่นี่10
ครับ
กว่าปีนะครับ
ครับ อย่าลืมนะครับถ้าสนใจนะครับมาที่สวนไผ่ขวัญใจควนขนุนแล้ววันธรรมดาติดต่อได้ยังไงครับไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์
นี่ก็ อย่า วันธรรมดาก็ติดต่อได้ทางเบอร์โทรนะครับใน
บอกได้ไหมครับ
0934163785 นะครับ
ลุงนวยครับ
ลุงนวยนะครับ
ครับก่อนจากกันวันนี้นะครับขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
093 สวัสดีครับ